สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่น่ารักทุกคน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของศาสนพิธี เกี่ยวกับพิธีการทอดกฐิน พิธีการทอดผ้าป่า และพิธีการทำบุญในงานอวมงคล ถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
พิธีถวายผ้าป่า
นี่เอ เราอ่านในหนังสืออ่ะเขาบอกว่าสมัยก่อนพระสงฆ์ท่านใช้ผ้าจากป่าช้ามานุ่งห่มกันละ
ฮะ จริงเหรอ อ่านผิดหรือเปล่าบุญ
ไม่ผิดหรอกเอ เขาถึงได้เรียกว่าผ้าป่ายังไงล่ะ
ผ้าป่าเหรอคะ น่าสนใจจังเลย คุณครูช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ คำว่าผ้าป่าในสมัยพุทธกาลเรียกว่าบังสุกุลจีวรหรือผ้าบังสุกุลแปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นไม่มีเจ้าของหวงแหนทิ้งอยู่ตามถนนหนทางในป่าช้าหรือแขวนอยู่ตามกิ่งไม้ในป่าแรกตรัสรู้พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุรับถวายจีวรจากชาวบ้านทรงอนุญาตเพียงให้แสวงหาผ้าบางสุกุลผ้าเปื้อนฝุ่นไม่มีเจ้าของผ้าห่อซากศพทิ้งตามป่าช้าและผ้าตกอยู่ตามถนนนำมาซักย้อมตัดเย็บเป็นสบงจีวรสังคติอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อใช้นุ่งห่มพุทธศาสนิกชนสมัยนั้นเห็นความลำบากของพระภิกษุเรื่องนี้มีความประสงค์จะบำเพ็ญกุศลไม่ขัดต่อพระพุทธบัญญัติจึงจัดหาผ้าควรแก่สมณะบริโภคนำไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆโดยมากตามป่าหรือป่าช้าดังนั้นพุทธศาสนิกชนชาวไทยจึงนิยมเรียกกันว่าผ้าป่า
อ๋อ คือการทอดผ้าป่านี่เอง ผมเคยได้ยินบ่อยๆครับ แล้วผ้าป่ามีกี่ประเภทเหรอครับ
สำหรับประเภทของผ้าป่าพิธีทอดผ้าป่าในประเทศไทยมีปฏิบัติกันหลายแบบไม่จำกัดการเหมือนพิธีถวายผ้ากฐินเดิมการทอดผ้าป่าไม่มีพิธีการอะไรผู้มีจิตศรัทธาจัดสิ่งของควรแก่สมณะบริโภคบรรจุในภาชนะเช่นกระบุงกระจาดหรือถังสังกะสีปัจจุบันใช้ถังพลาสติกปักกิ่งไม้ตรงกลางแขวนผ้าผืนหนึ่งพาดกิ่งไม้ไว้สมมุติว่าเป็นป่าตั้งตามทางพระบิณฑบาตเดินผ่านไปมาหรือนำไปตั้งใกล้วัดทำสัญญาณให้พระสงฆ์รู้ว่ามีผู้นำผ้าป่ามาถวายเมื่อพระสงฆ์พิจารณานำไปใช้สอยก็สำเร็จเป็นผ้าป่าทันที โดยผ้าป่ามีชื่อเรียกตามวิธีปฏิบัติสามประเภทคือผ้าป่าโยงผ้าป่าหางและผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่าโยงเป็นผ้าป่าที่พุทธศาสนิกชนมีภูมิลำเนาใกล้แม่น้ำลำคลองนิยมจัดกันในสมัยก่อนผู้มีจิตศรัทธาคนเดียวหรือเป็นหมู่คณะทำต้นผ้าป่าจำนวนหลายๆต้นนำใส่เรือลำใหญ่พร้อมคณะศรัทธาใช้เรือยนต์ลากจูงไปตามแม่น้ำหรือลำคลองเมื่อถึงหน้าวัดจะจอดเรือนำต้นผ้าป่าไปตั้งบนศาลาท่าน้ำจุดประทัดสัญญาณเพื่อให้พระภิกษุในวัดนั้นทราบจากนั้นลงเรือแล่นต่อไปยังวัดอื่นๆตามริมน้ำปฏิบัติเช่นเดียวกันจนหมดต้นผ้าป่าทั้งลำเรือจึงเดินทางกลับเมื่อพระภิกษุในวัดนั้นได้ยินเสียงสัญญาณแล้วจะมาพิจารณาผ้าป่านำไปใช้สอยถือว่าสำเร็จเป็นผ้าป่าการทอดผ้าป่าโยงนี้ไม่มีพิธีถวายและพระภิกษุก็ไม่ต้องอนุโมทนา ผ้าป่าหางคำเต็มว่าผ้าป่าหางกฐินหรือผ้าป่าแถมกฐินเป็นผ้าป่าที่เจ้าภาพทอดกฐินจัดผ้าป่าต้นหนึ่งถวายหลังจากพิธีทอดผ้ากฐินเสร็จแล้ว ผ้าป่าสามัคคีเป็นผ้าป่าที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจพร้อมเพรียงกันทำขึ้นมามีการจัดหาประธานกรรมการและคณะกรรมการเป็นจำนวนมากเพื่อรวบรวมรายได้นำไปใช้ก่อสร้างหรือบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในวัด ผ้าป่าสามัคคีต้องทำพิธีถวายต่อหน้าภิกษุสงฆ์โดยการนำต้นผ้าป่าขึ้นตั้งบนโต๊ะหรือสถานที่สมควรเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลกล่าวคำถวายผ้าป่าจบแล้วไม่ต้องยกประเคนนิมนต์พระสงฆ์พิจารณาผ้าป่าประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี
แล้วเรามีคำถวายผ้าป่าโดยเฉพาะเจาะจงไหมคะ
มีสิคำถวายผ้าป่าก็คืออิมานิมะยังพันเตปังสุกูละจีวรานิสปะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิ ปังสุกูละจีวรานิสปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะ คำแปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ฟังคุณครูอธิบายกำลังสนุกเลย เสียดายใกล้หมดเวลาพักเที่ยงซะแล้ว
นั่นน่ะสิครับ
ครูดีใจนะ ที่เห็นทั้งสองคนสนใจใฝ่หาความรู้กัน แต่ตอนเนี้ยรีบไปเข้าห้องเรียนได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เรามาชมพิธีการถวายกฐินกันต่อเลยนะคะ
พิธีถวายผ้ากฐิน
วันอาทิตย์นี้ วัดแถวบ้านเรามีงานกฐิน ที่บ้านเราจะไปทำบุญ บุญไปด้วยกันไหม
งานกฐินคืออะไรอะ เกี่ยวอะไรกับต้นกฐินหรือเปล่า
<laughs> งานกฐินไม่เกี่ยวกับต้นกฐินหรอกบุญ
อ้าวเหรอครับ เฮ้ ถ้าอย่างนั้นคืองานอะไร คุณครูช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ พิธีถวายผ้ากฐินเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งตามพระพุทธานุญาต จัดเป็นกาลทาน ต้องทำในระยะเวลาตามกำหนด คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองรวมหนึ่งเดือน เรียกว่ากฐินกาล ทำก่อนหรือหลังจากนี้ไม่ได้ และวัดหนึ่งหนึ่งในปีหนึ่ง รับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เรียกอย่างสามัญว่าทอดกฐิน
แล้วคำว่ากฐินมีความหมายไหมคะ
มีสิ ครูจะอธิบายความหมายของกฐินให้ฟัง กฐินเป็นภาษามคธ แปลว่าไม้สะดึง คือกรอบไม้สำหรับขึงผ้าให้พระภิกษุตัดเย็บจีวรได้สะดวกขึ้น เนื่องจากสมัยก่อน เครื่องมือใช้เย็บผ้าไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน การเย็บจีวรเป็นการเย็บผ้าหลายๆชิ้นต่อกัน และประสานกันให้มีรูปเหมือนกระทงนา จึงต้องอาศัยไม้สะดึงช่วยในการขึงผ้าให้ตึง ดังนั้นผ้าที่เย็บโดยอาศัยไม้สะดึงนี้จึงเรียกว่าผ้ากฐิน และยังใช้เรียกผ้ากฐินตามความหมายเดิมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีผ้าตัดเย็บสำเร็จรูปโดยไม่ต้องอาศัยไม้สะดึงก็ตาม นอกจากนี้คำว่ากฐินยังมีความหมายแตกออกไปอีกหลายอย่าง พอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เป็นชื่อของกรอบไม้สะดึงสำหรับขึงผ้าตัดเย็บสังคติ จีวร สบงของพระสงฆ์ สอง เป็นชื่อของผ้าถวายแก่สงฆ์เรียกว่าผ้ากฐิน สาม เป็นชื่อสังฆกรรมในพิธีรับกฐินเรียกว่ากฐินกรรม สี่ เป็นชื่อช่วงเวลาตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเรียกว่ากฐินกาล
อ๋อ คำว่ากฐินแปลว่าอย่างนี้นี่เอง ว่าแต่งานกฐินนี่มีที่มายังไงครับ
สำหรับความเป็นมาของกฐินในพระไตรปิฎกตอนว่าด้วยกฐินขันธกะ กล่าวมูลเหตุการทอดกฐินไว้ว่าสมัยหนึ่งพระภิกษุชาวเมืองปาถาสามสิบรูปประสงค์จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถีจึงชวนกันเดินทางมาพอถึงเมืองสาเกตห่างจากเมืองสาวัตถีหกโยชน์ถึงวันเข้าพรรษาจะเดินทางต่อไปก็ไม่ทันจึงต้องจำพรรษาที่เมืองสาเกตระหว่างจำพรรษาก็ร้อนใจจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วก็รีบเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทันทีทั้งที่ฝนยังชุกอยู่พื้นดินเต็มไปด้วยน้ำและโคลนตมทำให้จีวรเปรอะเปื้อน พอถึงเมืองสาวัตถีได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ตรัสถามถึงการเดินทางและความยากลำบากอื่นๆภิกษุเหล่านั้นทูลให้ทรงทราบถึงความกระวนกระวายจะมาเฝ้าพระพุทธองค์และรีบเดินทางมาจนจีวรเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนตมพระพุทธองค์ทรงยกขึ้นเป็นเหตุและมีพุทธานุญาตให้มีการถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์นับตั้งแต่นั้นมา นางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นบุคคลแรกในพระพุทธศาสนาขอรับเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินถวายพระภิกษุชาวเมืองปาถาทั้งสามสิบรูปเหล่านั้น
ทีนี้เข้าใจหรือยังจ๊ะบุญ ว่างานกฐินคืออะไร แล้วจะไปด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
แหม ถามได้ งานบุญสำคัญแบบนี้จะพลาดได้ไง ขอบใจที่ชวนนะเอ
เรามาดูพิธีทำบุญงานอวมงคลกันต่อเลยนะคะ พิธีทำบุญงานอวมงคล เป็นพิธีทำบุญที่จัดทำขึ้นเนื่องจากประสบเหตุไม่ดี ทำเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าภาพ มีสองพิธีคือ พิธีทำบุญหน้าศพ เรียกกันว่า พิธีทำบุญเจ็ดวัน ห้าสิบวัน หรือหนึ่งร้อยวัน และพิธีทำบุญอัฐิ พิธีทำบุญงานอวมงคลมีระเบียบปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นิมนต์พระสงฆ์จำนวนสี่รูปมาสวดพระอภิธรรม ถ้ามาสวดพระพุทธมนต์ นิยม นิมนต์เป็นจำนวนคู่ เช่น แปด รูป สิบ รูป หรือมากกว่านั้น สอง จัดเตรียมสถานที่ประกอบพิธี เช่น ที่ตั้งศพและที่บูชาศพ สาม ไม่ต้องตั้งภาชนะสำหรับทำน้ำพระพุทธมนต์ และไม่ต้องวงด้ายสายสิญจน์ สี่ เตรียมสายโยงหรือภูสายโยงต่อจากศพเพื่อให้พระสงฆ์ทำพิธีสวดบังสุกุล ห้า เมื่อพระสงฆ์มาถึงและนั่งบนอาสนะเรียบร้อยแล้ว เจ้าภาพประเคนเครื่องรับรองที่จัดไว้ หก เมื่อถึงเวลาทำพิธี เจ้าภาพจุดธูปเทียนที่หน้าศพก่อน จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา กราบสามครั้ง กล่าวนมัสการพระพุทธเจ้า ตั้งนะโมสามครั้ง กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย คำอาราธนาศีล สมาทานศีล อาราธนาธรรม และนั่งฟังพระสวดด้วยความสงบ เจ็ด ถวายน้ำหรือเครื่องดื่ม จากนั้นทอดสายโยงหรือผูสายโยงหน้าพระสงฆ์ แล้ววางผ้าบังสุกุลและเครื่องไทยธรรมบนสายโยงหรือภูสายโยง แปด พระสงฆ์ทำพิธีบังสุกุลและสวดอนุโมทนา เจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพร เป็นอันเสร็จพิธี ต่อมาพิธีทำบุญอัฐิ เป็นการทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันตาย มีการทำบุญเลี้ยงพระในตอนเช้าหรือเพล หลังการทำบุญเลี้ยงพระแล้วจะมีการเทศน์หรือไม่มีก็ได้ มีการบังสุกุล เจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรม และพระสงฆ์สวดอนุโมทนา เจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพร เป็นอันเสร็จพิธี เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้ในการเรียนเรื่องพิธีการทอดกฐิน พิธีการทอดพระป่า และพิธีการทำบุญงานอวมงคลไปแล้ว นักเรียนได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นไหมคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนรับชมเสร็จแล้ว อย่าลืมกลับไปทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ